สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ ผมจะมาสอนติดตั้งตัวนี้นะครับ Cisco Cloud Service Router หนึ่งพัน วี นะครับ Series นะครับ บนตัว จี เอ็น เอส สาม ตัวนี้นะครับ เป็น ไอ โอ เอส ที่ต้องไปซื้อนะครับ ซื้อในเว็บ Cisco นะครับ หรือไม่ก็ต้องไปหาดาวน์โหลดมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหักนี้ก่อน ซี เอส อาร์ หนึ่งร้อย วี นะครับ ตัวนี้หามาให้ได้นะครับ ก็ต้องไปซื้อนะครับ แนะนำว่าซื้อในเว็บ Cisco นะครับ หรือไม่หาดาวน์โหลดจาก Google เองนะครับ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีไฟล์นี้ไฟล์หนึ่งครับบอกก่อนว่าตัวนี้จะใช้แรมเยอะนะครับ ต้องใช้แรมเยอะก็ต้องมีตัวนี้นะครับ ตัว จี เอส สาม นะครับ ของผมใช้เวอร์ชัน สองจุดสอง สองจุดสองจุดเก้า นะครับ แล้วก็จะมีต้องมีตัวนี้นะครับ จี เอ็น เอส สาม วี เอ็ม ด้วยนะครับ จี เอ็น เอส สาม วี เอ็ม ด้วย สาม ส่วนประกอบ โอเค อ่า ก็ไปดูวิดีโอการการ setup จี เอ็น เอส สาม วี เอ็ม ของผมก่อนนะครับ ถามมาเริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้นเลย ก็มาที่นี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ต้อง run ทั้งสองตัวก่อน ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ อ่ามาเริ่มต้นนะครับ ก็ new template นะครับ กด new template พอกด new template เสร็จปุ๊บ เลือก install นะครับ appliance from จี เอ็น เอส สาม server อันนี้เขาเรียกว่า recommend นะครับ ก็กด next ไปนะครับ ก็เลือกเลยครับ router ปุ๊บก็เห็นไหมจะมีอยู่แล้วนะครับ Cisco นะครับ ซี เอส อาร์ นะครับ ซี เอส อาร์ หนึ่งพัน วี นะครับ ก็กด install นะครับ อันต่อไปก็กด install the appliance on จี เอ็น เอส สาม วี เอ็ม นะครับ กด next นะครับ ถ้าเรามีไฟล์อยู่ในเครื่องแล้วนะครับ อ่ะผมนี้นะครับ QEMU วี เอ็ม หกสิบสี่ บิตนะครับ ตอนนี้มันจะสแกนหาในเครื่องเราก่อนนะครับ โอเคครับ เจอครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าไปหามาก่อนนะครับ แล้วก็มาก๊อปไว้ในเครื่องเรานะครับผมเจอนะครับ ถ้าเจอก็โอเค ถ้าไม่เจอก็กด import เอานะครับ กด import เอา แต่ถ้าเจอก็โอเคนะครับ ถ้าไม่เจอก็ import เอา พอเจอเสร็จปุ๊บกด next เลยครับ กด yes ขั้นตอนนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับปุ๊บปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยนะครับ กด finish โอเคนะครับ เนื่องจากว่าของผมเนี่ย เมื่อกี้ของผมไม่ได้ลองได้ลอง setup อะไรไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการ move ออกไปมันเลยค่อนข้างจะไวนะครับ ก็ก็มีมาครับ ในนี้คือสำเร็จนะครับสำเร็จนะ เราก็ลองสร้างโปรเจกต์ขึ้นดูนะครับ new blank project ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แบบเช่น วี เอ็กซ์ LAN นะครับ สร้างแอปขึ้นมานะครับ โอเค ผมมีแบบนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวขอสร้างสร้างใหม่นะครับ นะครับ เดี๋ยวมันซ้ำไป lab นะครับ วี เอ็กซ์ แลน สอง นะครับ แต่จะแค่ลากมาวางให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้สตาร์ทนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันต้องใช้แรมเยอะนะครับ โอเคนะครับสำเร็จนะครับ มีเราเตอร์เพิ่มเข้ามานะครับ Cisco ซี เอส อาร์ หนึ่งพัน วี นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้สอนการติดตั้งตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปหาตัวนี้เพิ่มนะครับ ซี เอส อาร์ หนึ่งพัน วี เพิ่มเข้ามา ย้ำอีกทีว่าตัวนี้ใช้แรมเยอะนะครับ ใช้แรมเยอะนะ ใช้แรมประมาณสามจิกนะครับ เพราะนั้นคอมเมนต์ว่าเครื่อง Windows เราควรจะมีแรมอย่างน้อยขั้นต่ำแปดจิกนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากอะไร แล้วก็ test เองนะครับ ทดสอบตัวนี้ก็จะทำได้เยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับนี่ครับ เป็นเรื่องของตัวนะครับ Cisco ดี เอ็น เอ Software นะครับ เอส ดี เอ็น เอส ดี แวน นะครับ เอส ดี แวน เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเหมาะกับ เอส ดี แวน โดยเฉพาะตัว วี เอ็กซ์ แลน เนี่ยนะครับ เดี๋ยวกับ วี เอ็กซ์ แลน ผมทำให้ดูตัวต่อไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีเราเตอร์นี้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูเบื้องต้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่คงไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะนะครับ ให้ดูว่าสามารถต่อกันได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต G นะครับ กิกะบิตธรรมดานะครับ ต่อกับตัวนี่นะครับ นี่นะครับดู interface นะครับ interface โอเคนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ต้องมีไฟล์นี้ก่อนนะนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ